การแก้ไฟกระพริบง่ายๆด้วย Anti-Flicker การปรับ Anti-Flicker นะครับในกล้อง GoPro เนี่ยจะช่วยลดแสงไฟนะครับที่มันเกิดการกระพริบนะครับในไฟล์วิดีโอที่เราอัดนะครับ อย่างเช่นเราไปถ่ายในที่มีแสงไฟเยอะ อย่างเช่นในอาคารหรือว่าในห้างนะครับ พวกนี้จะมีแสงไฟที่มันกระพริบเข้ามาในวิดีโอของเรานะครับ วิธีแก้ง่ายๆก็คือเราเข้าไปที่ตั้งค่านะครับ โดยการปัดด้านบนลงมานะครับผมปัดไปทางด้านซ้ายนะครับผมแล้วก็เลือก Preference นะครับผม แล้วก็เข้า General นะครับ เลือกหัวข้อที่เป็น Anti-Flicker นะครับผม ติ๊กเข้าไปนะครับผมก็จะมีหัวข้อ 2 อันคือ 60 กับ 50 เฮิรตซ์นะครับ ตัวนี้ให้เราเลือก 50 ไว้นะครับ ถ้าเราเจอหลอดไฟนะ แต่ถ้าไม่เจอหลอดไฟเนี่ย 60 เฮิรตซ์ได้นะครับผมการปรับก็แค่เลือก 50 เฮิรตซ์เอง แล้วก็กล้องก็จะปรับให้แล้วนะครับผม ตอนนี้เวลาเราถ่ายแสงไฟหรือว่าหลอดไฟเนี่ยก็จะไม่เกิดการกระพริบครับ ช่วยลดได้เยอะเลยทีเดียวนะครับผม